Copytrip เอา plan น่าเที่ยวมาให้ทุกคนได้เดินทางตามพวกเราครับ โดยครั้งนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเส้นทางเชียงใหม่แม่กำปอง ใช้เวลา สองวัน หนึ่งคืนเท่านั้น เที่ยวคุ้มสุดๆ เพราะไปแบบเยอะมากๆ แต่ละที่เนี่ยก็เด็ดมากๆเช่นกัน และที่สำคัญที่พักสวยและชิลสุดๆไปเลย เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ได้เวลาออกเดินทางกันแล้วนะครับ ไปลุยด้วยกันเลยดีกว่ากับ Copy Trip เส้นทางเชียงใหม่แม่กำปอง สองวัน หนึ่งคืน เริ่มต้นการเดินทางทริปนี้นะครับ เราบินไปแต่เช้าเลยกับ flight หกโมงเช้าถึงสนามบินเชียงใหม่ตอน เจ็ดโมง แล้วไปต่อรถตู้ที่เราจองเอาไว้แบบ วี ไอ พี สุดๆ สุดหรู นั่งสบาย มีจอให้ดู มีเพลงให้ฟัง แล้วมุ่งไปสู่ร้านอาหารเช้า ร้านแรกกับร้านใต้ถุนบ้านครับ ร้านอาหารบรรยากาศน่ารักน่ารัก เก๋ๆ มีเมนูรับประทานอย่างโจ๊กหมูใส่ไข่ ปาท่องโก๋จิ้มสังขยา หรือไข่กระทะพร้อมชากาแฟมากมาย ให้เราได้เลือกรับประทาน ที่นี่นะครับ มีมุมถ่ายภาพน่ารักน่ารักหลายจุด หลายมุมให้คุณได้เลือกถ่ายภาพ ดังนั้นคุณจะได้ภาพเก๋ๆแบบนี้ หลังจากที่เราอิ่มท้องแล้ว เราก็เดินทางไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันต่อเลย กับการถวายมะลิหลวงพ่อทันใจ ที่วัดพระธาตุดอยคำ ที่นี่แนะนำมากันแต่เช้าเลยนะ เพราะว่าคนจะไม่เยอะ และจะมีสมาธิในการขอพรมากๆ จะทำให้สิ่งที่คุณขอเนี่ยสำเร็จได้อย่างง่ายดาย เราใช้เวลาที่วัดสักระยะหนึ่งนะครับ เพราะที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้ทำการสักการะเยอะมาก เมื่อเสร็จแล้วเราก็ move ไปต่ออีกหนึ่งวัด นั่นก็คือวัดป่าแดด เพราะอยู่ไม่ไกลจากวัดพระธาตุดอยคำมากนัก ที่วัดป่าแดดแห่งนี้ เราตั้งใจมาสักการะองค์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จกันครับ โดยที่ทางวัดจะบอกขั้นตอนการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดทางเลย ตั้งแต่เข้าไปกราบหลวงพ่อตาหวานในพระอุโบสถ แล้วออกมาจุดธูปสักการะองค์พระพิฆเนศที่หน้าวิหาร พร้อมถวายเครื่องสักการะบูชา แล้วเข้าไปด้านในขอพรองค์พระพิฆเนศอย่างใกล้ชิดตรงนี้แหละครับ ที่เราต้องตั้งสมาธิขอพรอย่างสูง เพื่อให้สำเร็จผลโดยไว หลังจากที่ทำกรรมวิธีสำเร็จเสร็จทุกอย่างแล้ว เราก็ได้เวลารับประทานอาหารเที่ยง เราขอแนะนำร้านนี้เลยนะ ร้านข้าวโซอิ ซึ่งเป็นร้านแนะนำที่ต้องห้ามพลาดเด็ดขาด ไอเดียร้านก็คือข้าวซอยเสิร์ฟสไตล์ญี่ปุ่น ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าอาหารร้านนี้อร่อยมากๆ อร่อยแบบที่ทุกคนต้องห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ช่วงบ่ายเราไปมูกันต่อที่ม่อนกุเวรครับ ทางผ่านที่เราจะมุ่งสู่แม่กำปอง ที่นี่แหล่งรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะใครที่ศรัทธาในองค์ท้าวเวสสุวรรณจะต้องไม่พลาดเด็ดขาด เพราะที่นี่หลายคนขอสำเร็จมามากมายแล้ว
ดวงใครดวงมัน ใครอยากได้เลขอะไรนะ มาดูเอาแล้วกัน
เผลอแป๊บเดียวตอนนี้ สี่โมงเย็นแล้วนะครับ เราก็เดินทางมาถึงที่พักคืนนี้ของเรา นั่นก็คือ aprilcottage แม่กำปอง ที่พักน่ารักน่ารักที่มีน้ำตกไหลผ่าน ที่นี่นะครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆ ทำให้คุณเนี่ยชิลสุดๆ แถมห้องก็ยังนอนสบายอีกด้วยล่ะครับ ราคาตกคืนละ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น ก่อนจะมืดค่ำนะครับ เราก็ไปเที่ยวในแม่กำปองกันดีกว่า เดินชิลกินอาหารขึ้นชื่อ เพลินตาเพลินใจ หาที่ไหนเปรียบได้เลยล่ะครับ ที่สำคัญภาพที่ได้ จะทำให้คุณเนี่ยจดจำไปตลอดเลยล่ะครับ ไม่เชื่อ มีภาพให้ดูด้วยนะ สวยๆทุกภาพ และหากยังพอมีแรง แนะนำให้เดินไปอีกสักนิดนึง คุณจะพบกับวิหารกลางน้ำ ต้องบอกว่านี่แหละคือความเจ๋งของแม่กำปอง วัดนี้เงียบสงบ กลางธรรมชาติ พร้อมเสียงน้ำตกไหลผ่าน ดูมีมนต์ขลังไม่ใช่น้อย ในช่วงเย็นนะครับ เราสั่งหมูกระทะของที่พักมานั่งรับประทานกัน ต้องบอกว่าของอร่อยพร้อมกับบรรยากาศดีๆเนี่ย มันสุดจริงๆ สุดแบบสุดยอด เผลอแป๊บเดียวนะครับ เข้าสู่เช้าวันที่สองที่แม่กำปองแล้ว เราตื่นขึ้นมาพร้อมกับสายฝนเล็กน้อย แต่ทำให้ชีวิตเนี่ยสดชื่นขึ้นอย่างมหาศาลกันเลยทีเดียว เราลงมารับประทานอาหารเช้าของโรงแรม แล้วก็เดินไปเก็บภาพสวยๆ แค่นี้ก็ที่สุดของความสุขแล้วล่ะครับ สายๆหน่อย เราไปยังร้านวิวดี ระเบียงวิว ชมมุมสูงของแม่กำปอง จุดจุดนี้คือไฮไลท์ที่ต้องห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะมันคือจุดขายของแม่กำปองเลยล่ะครับ หลังจากนั้นเรามายังร้านกาแฟน่ารักน่ารักอีกหนึ่งร้านที่อยู่ท่ามกลางน้ำตก นั่นก็คือร้านเท็ดดูคาเฟ่ที่นี่นะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนคุณได้นั่งจิบกาแฟกลางป่าเลย แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ นอกจากจะได้รับประทานกาแฟอร่อยๆแล้ว คุณยังจะได้ภาพสวยๆกลับมาอีกเพียบเลยนะ โดยเฉพาะจุดที่เป็นจุดไฮไลท์ตรงสะพานแขวนตรงนี้ สุดยอดสวยสุดๆ บ่ายโมงแล้วรู้สึกหิวมากๆเลยล่ะครับ แน่นอนเราต้องไปหาร้านอาหารเมืองอร่อยๆรับประทาน แนะนำร้านนี้เลยนะครับ ร้านแบบบ้านๆแต่รสชาติระดับภัตตาคาร ร้านเฮือนม่วนใจ ร้านอาหารที่อยู่ในมิชลินไกด์แต่ละเมนูเนี่ยอร่อยทุกเมนูเลยนะ ก่อนจะเย็นไปมากกว่านี้นะครับเรารีบขึ้นไปพระธาตุดอยสุเทพกันดีกว่าที่นี่ใครๆก็รู้มาเชียงใหม่ถ้าไม่ไปถือว่ามาไม่ถึง เราเข้าไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่วัดแห่งนี้กันนะครับไปทำบุญเดินเวียนรอบพระบรมสารีริกธาตุสักสามรอบแค่นี้ก็อบอุ่นหัวใจแล้วล่ะครับไหนๆขึ้นมาแล้วนะครับอย่าพลาดเด็ดขาดเดินไปจุดชมวิวเมืองเชียงใหม่ต้องบอกว่าวันฟ้าใสเนี่ยสวยที่สุดเลยตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วครับเราก็ไปเก็บอีกหนึ่งร้านกาแฟที่เพื่อนบอกว่านี่ก็คือร้านที่ต้องห้ามพลาดนั่นก็คือร้าน The Baristo
คือ The Baristo คือถ้าคนรู้จักร้านกาแฟที่เชียงใหม่ที่เนี่ยเขาจะมีหลายสาขาและจะมีเอกลักษณ์ในแต่ละสาขาไม่เหมือนกันก็คือเขาว่ากาแฟที่นี่อร่อย
อืม อืม อร่อย
ใช่และอีกอย่างที่เขาดังก่อนหน้านี้คือบาริสต้าหล่อ <chuckles>
อ๋อ
ช่วงที่ผมไปเนี่ยนะครับไม่มีคนเลยนะเพราะว่าร้านใกล้ปิดแล้วแต่เราก็อยากจะลองชิมอะเนาะสำหรับรสชาติเนี่ยนะครับต้องบอกว่าโดนใจสุดๆที่สำคัญนะบรรยากาศในร้านดีไม่แพ้กันเลย จุดต่อไปไหนๆก็มาเชียงใหม่แล้วใช้เวลาสัก ห้าถึงสิบ นาทีแวะเก็บภาพสวยๆที่ประตูท่าแพกันดีกว่าช่วงเย็นๆไม่มีอะไรมากนะแต่ภาพที่ได้ถือว่าเจ๋งสุดๆ ก่อนกลับนะเราแวะไปที่คลองแม่ข่าอีกหนึ่งจุดเช็คอินกันสักหน่อยสถานที่นี้กำลังเป็นที่นิยมเลยนะครับจะไม่มาได้ยังไงจริงไหม
ตอนนี้จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ร้านหลายๆร้านก็ปิดไปเยอะแล้วล่ะเนาะเพราะว่าตอนเย็นๆนี่คนน้อยแต่จะบอกว่ามันก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะฮะในช่วงแบบเย็นๆแบบนี้ นอกจากว่าแดดจะไม่ร้อนแล้วนะครับคือคนก็จะน้อยอีกด้วยครับเดี๋ยวเราไปเห็นไกลๆนู่นแล้วอะมีสะพานด้วย เป็นจุดถ่ายรูปนะฮะแล้วก็มีร้านค้าต่างๆนะครับข้างๆทางเนี่ยเพียบเลยอะ เออบรรยากาศดีนะเดี๋ยวไปลองดูนะมีร้านกินด้วยอะเฮ้ย สวยๆชื่อว่าอะไรอ่ะร้านครัวริมคลองบรรยากาศดีนะเด็กมานั่งเต็มเลย
ที่นี่นะครับถือว่าโดดเด่นนะเพราะว่าสะอาดและให้ความรู้สึกเหมือนได้ไปญี่ปุ่นถือว่าเป็นที่เดินชิลได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนทริปเชียงใหม่สองวันหนึ่งคืนเห็นไหมล่ะครับว่าคุ้มสุดๆได้ภาพสวยๆลงได้เป็นปีๆเลยนะเนี่ยแหละครับที่เราอยากจะบอกทุกคนว่าให้ Copy Trip ตามพวกเราเอาเป็นว่าฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามช่อง Copy Trip ด้วยนะครับแล้วก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับส่วนคลิปหน้านั้นจะพาไปเที่ยวไหนต้องกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะจะได้เด้งขึ้นมาโชว์ให้ทุกคนได้เห็นไง